สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วเตรียมการพร้อมแล้วพวกริมุรุซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องปากท้องนั้นโดดเด่นแค่ในเรื่องของการทำศึกยืดเยื้อพยายามให้เต็มที่แล้วไปก่อกวนทีมเรียวคุรันกันเถอะริมุรุคิดเช่นนั้นพวกริมุรุออกศึกกันอย่างกระตือรือร้นเช่นนั้นถึงกระนั้นพวกริมุรุก็ดันประสบความสำเร็จในการพิชิตทีมเรียวคุรันได้ง่ายดายเหมือนที่พยายามมาหมดความหมายเย็นไว้ใช่เย็นไว้ริมุรุค่อยๆลองวิเคราะห์ประเมินอวตารของตัวเองอย่างใจเย็นก่อนพบว่าความสามารถของมันมีพลังซึ่งอาจบรรลุไปถึงแรง A แม้เกินครึ่งจะเป็นผลมาจากการสวมใส่อุปกรณ์แต่หากสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่ก็คงไม่มีปัญหาการที่เลเวลของร่างจริงส่งผลต่ออวตารคือจุดที่ริมุรุคำนวณผิดพลาดในตอนแรกแม้ไม่อาจใช้ skill ได้ทั้งหมดแต่แค่มีจิตสื่อสารกับเร่งการคิดคำนวณพวกริมุรุก็มีโอกาสนำชัยในศึกสงครามแล้วในกรณีของริมุรุใช้เวทมนต์ไวจนเหมือนโกงริมุรุใช้เวทมนต์ไม่ได้ทั้งหมดเพราะพลังเวทไม่พอแต่ยังมีปัญญารู้คิดอยู่เลยใช้เวทมนต์ได้เยี่ยมยอดกว่าผู้ใช้เวทมนต์ประจำราชสำนักเป็นไหนๆนั่นคงตึงมืออีกฝ่ายมากเพราะริมุรุปล่อยเวทมนต์รัวๆโดยไม่ต้องเสียเวลาร่ายเวทฝีมือดาบของเวโดล่าเองก็อยู่ในระดับเซียนราวกับมีตาหลังไม่ปานฮ่าฮ่าฮ่าวิชาสู้สังหารสำนักเวโดล่าที่ข้ามีน่ะบรรจุเพลงดาบไว้นับไม่ถ้วนเลยล่ะโอ้อันนี้ใช้การไม่ได้หรอเวโดล่าพากอะไรบางอย่างแล้วทำท่าเลียนแบบวิทยายุทธเหมือนในการ์ตูนขณะที่ริมรุกำลังคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นกลับดูเหมือนว่าจะมีวิชาที่สามารถใช้การได้จริงๆอย่างเวโดล่าน่ะมั่วซั่วมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะงั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่แปลกเรื่องที่ริมรุคิดเป็นจริงเป็นจังนั้นดูงี่เง่าขึ้นมาทันตาส่วนมิริมการเคลื่อนไหวของเธอรวดเร็วเป็นบ้าสมกับที่พูดไว้ว่าชำนาญเรื่องความไวเธอมีปฏิกิริยาตอบสนองไวพอที่จะควบคุมแม้แต่ความเร็วซึ่งปกติไม่อาจตามทันได้อย่างสบายๆหมายความว่าถ้าสลามฮึดขึ้นมาจริงๆก็สามารถขยับได้เร็วปานนั้นเลยทีเดียวเธอถลายไปบนพื้นอย่างไม่สนใจแรงเสียดทานยืดหยุ่นจนสามารถกระเด้งใส่กำแพงก่อนเข้าประชิดตัวศัตรูมิหนำซ้ำยังใช้วิธีเดียวกันนี้กับเพดานได้ด้วยฉะนั้นหากเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคงยากที่จะสังเกตเห็นริมุรุเป็นสไลม์แท้ๆยังต้องตกใจกับวิธีการโจมตีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนช้าชักช้าจริงๆเจ้าพวกอืดอาดจงรับการโจมตีจากข้าไปซะมิริมซึ่งกำลังได้ใจเต็มที่เข้าจู่โจมจากข้างหลังแบบไร้ซุ้มเสียงลงบนสันคอฝ่ายตรงข้ามหนึ่งทีด้วยเดดพิกเคิลโดยส่วนใหญ่เพียงเท่านี้ก็จบการต่อสู้ได้แล้วการโจมตีทางกายภาพไม่เป็นผลการจะทำให้เวทมนต์ทำงานจำเป็นต้องระบุเป้าหมายด้วยสายตาเมื่อคิดอย่างนี้แล้วการมีสไลม์แบบมิริมมาเป็นศัตรูนั้นน่ากลัวทีเดียวและผู้ที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระคอยหนุนหลังให้แก่เวโดล่ากับมิริมก็คือลามิลิสโอ้ข้าจะแสดงพลังให้ดูเป็นขวัญตาพอเจอศัตรูปุ๊บลามิลิสจะวิ่งไปหาก่อนใคร การท้ารบซึ่งหน้าคือสไตล์การต่อสู้ของเธอตามปกตินี่เป็นการตัดสินใจที่แย่และโง่เขลาโดยแท้แต่สำหรับพวกริมุรุการจู่โจมแบบนี้นะถูกต้องแล้วเตือนกี่หนเธอกลับไม่เคยปรับปรุงริมุรุจึงใช้ประโยชน์จากมันเสียเลยเรียกง่ายๆว่าเป็นกลยุทธ์ที่เอารามิลิสออกไปล่อโดยมี3คนที่เหลือเข้าโจมตีช่องโหว่นั่นเองโดยทั่วไปคงใช้ไม่ได้ผลง่ายๆถ้าว่ารามิลิสจะอาละวาดแบบไม่สนใจการป้องกันพาชุดเกราะตัวโตเข้าไปหาพางเหวี่ยงเดสแอคไปมาพอผู้คนเห็นแบบนี้เข้าถึงไม่อยากก็ต้องต่อสู้กับเธออย่างเสียไม่ได้รามิลิสเพ่งสมาธิอยู่กับการโจมตีเพราะไม่ใส่ใจจะป้องกันแต่เธอมีความต้านทานในการลบล้างความเจ็บปวดจึงสามารถโจมตีต่อเนื่องได้โดยไม่มีอะไรมาขัดขวางแถมก่อนนั่นยังทนทานเป็นอย่างมาก Heavy Full Plate สร้างขึ้นจากการใช้โลหะเวทแบบไม่อั้นโดยไม่คิดที่จะทำให้มีน้ำหนักเบาแม้แต่น้อยและยังมีฟังก์ชันฟื้นฟูตัวเองในระดับหนึ่งบาดแผลนิดๆหน่อยๆจึงไม่เป็นปัญหาหากมนุษย์ปุถุชนมาสวมใส่น้ำหนักของมันคงทำให้พวกเขาไม่อาจขยับเขยื้อนไปไหนการโดนชุดเกราะเช่นนี้จู่โจมเข้าหาดูถ้าจะเอาเรื่องไม่เบาสำหรับคนที่ต้องต่อกรด้วยแล้วยังมีเวทฟื้นฟูของริมุรุอีกริมุรุได้ลองใช้เวทเทวะซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองปรากฏว่ามันกลับใช้งานง่ายเสียจนน่าประหลาดใจรู้สึกเหมือนมันใช้การอธิษฐานมาเป็นตัวชดเชยแล้วควบคุมมนุษย์วิญญาณซึ่งปกติไม่อาจแตะต้องได้มากกว่าการศรัทธาในตัวเองกรณีนี้พลังเวทของริมุรุซึ่งอยู่ในร่างโกสจะถูกส่งผ่านมาจากร่างที่แท้จริงของริมุรุพร้อมๆกับคำอธิษฐานออกมาในลักษณะที่หยิบยืมพลังจากร่างเดิมของตนแล้วใช้มันไล่เวทมนต์ดูเหมือนว่าวัตถุประสงค์ของสิ่งที่มีนามว่าอธิษฐานนี้คือการถ่ายทอด image ถึงผู้รับนั่นเองขณะควบคุมมนุษย์วิญญาณต้องคอยฟังความต้องการของอีกฝ่ายไปทีละอย่างถึงจะเคลื่อนไหวได้ถ้าใช้ระบบจัดการยุ่งยากแบบนั้นต่อให้ความสามารถในการประมวลผลสูงแค่ไหนก็คงไม่อาจไล่ตามทันได้ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงใช้วิธีมอบหมายให้แต่ละคนทำการประมวลผลกันเองหากผู้อธิษฐานมีผู้ศรัทธาเพิ่มขึ้นเพียงเท่านี้พลังเวทก็จะขยายเป็นทวีคูณกล่าวคือฐานะในนามของพระเจ้าจะสูงขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงกับผู้ศรัทธาโดยใช้เทคนิคลับที่เรียกว่าการนำเอาจิตใจของบรรดาผู้เลื่อมใสในตนมาเพิ่มพื้นที่ประมวลผลของตัวเองได้อีกด้วยทำให้ค่อยๆชดเชยพลังเวทและความสามารถในการประมวลผลได้อย่างนี้นี่เองจุดประสงค์ที่ลูมินัสเพิ่มจำนวนผู้ศรัทธาคงเป็นเพราะแบบนี้สินะหากมีศรัทธามหาศาลก็จะสามารถใช้เวทมนต์ในขอบข่ายที่กว้างขวางขึ้นได้ในชั่วพริบตาความลึกลับแห่งศรัทธาและเมตตาริมุรุได้เรียนรู้วิชาน่าสะพรึงกลัวนี้เข้าให้แล้วแต่ตอนนี้เก็บเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเถอะจากสาเหตุดังกล่าวริมุรุจึงสามารถใช้เวทเทวะได้โดยปียายด้วยความที่เป็นเช่นนั้นในฐานะปาร์ตี้พวกริมุรุเลยค่อนข้างภูมิใจ ในความแข็งแกร่งของตัวเองกันพอสมควรและตอนนี้เองทีมเรียวคุรันซึ่งละไม้คล้ายกับกลุ่มก้อนแห่งความชั่วร้ายในชั้นที่ 49 ก็ได้ถูกพวกริมุรุโค่นล้มเสียจนราบเป็นหน้ากองพวกเขาเข้ามาลองดีโดยไม่หวั่นเกรงใดๆพอสู้กันแบบซึ่งๆหน้าถึงได้พ่ายแพ้ทว่าพวกริมุรุก็ได้ใช้กับดักที่ขัดเกลาการประสานงานกันมาเป็นอย่างดีหลอกล่อพวกเขาด้วยตุ๊กตุนสลามเล่นงานอาวุธจนเสียหายใช้ฝนสลามเบี่ยงเบนสมาธิของอีกฝ่ายทำให้พวกเขายิ่งเหนื่อยล้าก่อนจะใช้จังหวะนั้นจู่โจมล้มลงบนบ่อสลามลามลิสร้องคำรามส่งสัญญาณเตือนทุกคนมิลิมคอยเล่นงานและทำลายการประสานงานของอีกฝ่ายขณะที่เวโดล่าแยกทีมออกจากกันแล้วจับให้กองหลังไปอยู่ไกลๆสลามขนาดมหึมาเข้าไล่บี้สายเวทมนต์ที่ไร้กำลังและสายโจรส่วนสมาชิกหัวหอกที่เหลือนั้นจมลงไปในบ่อสลามด้วยฝีมือของเวโดล่ากับลามิลิสวัตถุประสงค์ก็เพื่อทำลายอาวุธคู่ต่อสู้ด้วยกฎเข้มข้นกลยุทธ์เป้าหมายคือการทำให้อาวุธหลักของทีมเรียวคุรันเสียหายจนความเร็วในการบุกทะลวงวงกตล่าช้าโถเอ้ยเงินที่ข้าอุตส่าห์เก็บมาจนถึงตอนนี้มันเสียงกรีดร้องคร่ำครวญนั่นคือข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าหัวหน้าทีมเป็นผู้หญิงริมุรุค่อนข้างแปลกใจนิดหน่อยแต่ส่วนที่ติดใจอยู่ในบทสนทนาจากนี้ไปต่างหากโอกาสก็เข้าทีจังหวะเหมาะพอดีเลยเนอะก็นั่นแหละนะประเทศแม่เรียกไปซะด้วยสิจากบทสนทนาระหว่างชายซึ่งดูเหมือนจะเป็นลูกน้องที่ยังเหลือรอดอยู่นั้นพวกเขาบอกว่าถูกประเทศแม่เรียกตัวไปไม่ผิดแน่ริมุรุได้ยินมาว่ากองทหารรับจ้างซึ่งมีนามว่าเวลคือกลุ่มทหารรับจ้างที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในประเทศใดเป็นพิเศษคล้ายว่าเงินทุนอาจมีแหล่งที่มาจากอาณาจักรอินกราเซียหรือว่าพวกเขาจะถูกจ้างแบบเบ็ดเสร็จกันแน่จากคำพูดที่บอกว่าถูกประเทศแม่เรียกตัวทำให้รู้สึกได้ว่าความจงรักภักดีที่พวกเขามีต่อนายจ้างมันเกินมากไปกว่านั้นต้องคอยระวังให้ดีดูเหมือนว่าพวกริมุรุจะเรียกพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้ามารวมตัวกันมากกว่าเรียกแขกเข้ามาในดันเจียนเสียแล้วแม้เตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแต่แจ้งเตือนให้ทุกคนรู้อีกสักทีจะดีกว่าเรื่องของทีมเรียวคุรันในครั้งนี้ทำให้ริมุรุตระหนักเรื่องใหม่อีกครั้งถ้าไม่ตักเตือนให้ชัดๆอีกไม่ช้าพวกบ้านี่ต้องถูกชัยชนะตรงหน้าหอบลอยไปเป็นแน่ริมุรุคิดเช่นนั้นและมันก็เป็นเพียงชั่วขณะเดียวที่ริมุรุยอมปล่อยใจไปกับความปิติยินดีในภารกิจที่สำเร็จลุล่วงอีกครั้งตัดบทมาทางมาริอาเบล มาริอาเบลคือผู้กลับชาติมาเกิด เธอมีความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเคยปกครองยุโรปในฐานะผู้นำ ชาติก่อนวงการกองคลังได้ตามใจนึก แม้แต่สงครามก็ยังทำเหมือนเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง สมรภูมิที่กระสุนจริงแล่นผ่านไปมา ขุมนรกอันน่าสยดสยองแห่งการเข่นฆ่าและถูกฆ่า เลือดต้องชำระด้วยเลือด บ้านเรือนถูกเผา สูญสิ้นครอบครัว ผู้คนร่ำร้องโอดครวญ เธอก่อความรุ่งโรจน์ของตนบนความทุกข์ระทมเหล่านั้น โดยไม่แม้แต่จะตั้งคำถามใดๆเกี่ยวกับมัน มาริอาเบลดำเนินชีวิตอย่างผาสุกจบจนสิ้นอายุขัย ชาตินี้ก็เช่นกัน เธอกลับมาเกิดเป็นองค์หญิงแห่งนครซินลอสโซ สมาชิกคนหนึ่งของตระกูล ซึ่งกุมอำนาจนานาชาติฝั่งตะวันตกเอาไว้ ยุคสมัยอันโหดร้ายทารุณ ที่ซึ่งอสูรกระจายอยู่ทั่ว โดยไม่ใช่ความบาดหมางระหว่างดินแดนแต่อย่างใด สภานานาชาติฝั่งตะวันตกจึงต้องถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ Council of West บุคคลที่รวบรวมสภาเป็นปึกแผ่นเมื่อหลายปีก่อน คือบรรพบุรุษต้นสายแห่งตระกูลลอสโซผู้ยิ่งใหญ่ แกรนเบลลอสโซ ชายลึกลับไม่ระบุวัย ผู้ชราภาพที่สุดในบรรดา5ยอดอาวุโส ซึ่งกุมบังเหียนในสภา และหัวหน้าครอบครัวลอสโซ ที่อย่างรากฝังลึกอยู่ในนานาประเทศฝั่งตะวันตกสำหรับแกรนเบลลอสโซแล้ว ต่อให้เป็นองค์หญิงรัชทายาทเชื้อสายตรง ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพบ ในความเป็นจริงกระทั่งบรรดาพี่ชายของมาริอาเบล ยังไม่อาจประสบพบเจอกับ5ยอดอาวุโสเลยแม้แต่รายเดียว ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดา ทว่ามาริอาเบลนั้นต่างออกไป ความทรงจำและจิตใจอันมุ่งมั่นของเธอ คือสิ่งที่แกรนเบลไม่อาจมองข้ามได้ในอารยธรรมที่เจริญแล้วย่อมมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างเงิน เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายไปสู่เศรษฐกิจการค้า ซึ่งใช้ธัญพืชที่เรียกว่าข้าวสาร หรือข้าวสาลีแทนเงินตราขณะเดียวกันอารยธรรมก็ถูกฉุดนำให้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีขอบข่ายทางเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดดดังกล่าวเป็นเหตุ ต่อมามูลค่าของสิ่งแทนเงินนั้นกลับผันผวนอีกครั้ง เงินตราที่ใช้กันอย่างแพร่หลายหรือที่เรียกว่าเหรียญเงินและเหรียญทองนั้นทำขึ้นจากโลหะซึ่งมีค่าสูงในตัวเอง สิ่งนี้จึงเป็นหลักประกันมูลค่าของมันไปโดยปริยายทว่ายุคที่ใบยืนยันการนำฝากหรือหนังสือรับรอง ซึ่งใช้ยามแลกเปลี่ยนสินค้า จะกลายเป็นสิ่งแทนเงินตรากำลังมาเยือน เศรษฐกิจการใช้ธนบัตรจะเริ่มต้นขึ้น สิ่งที่ตามมาคือระบบหมุนเวียนอันขาดไม่ได้ นามว่าธนาคาร เมื่อเอาเหรียญทองไปฝาก ใบเสร็จรับเงินจะถูกตีพิมพ์ออกมา แล้วจึงค่อยถือใบดังกล่าวไปแลกเงินได้ที่ธนาคารของคู่ค้า ส่วนธนาคารนั้นจะนำเงินที่รับฝากไปหมุนใช้ตามต้องการ วางแผนธุรกิจที่ปล่อยใบรับรองสินเชื่อ ให้ผู้ขาดแคลนเงินมากู้ยืมก่อนเก็บดอกเบี้ย สิ่งนี้เป็นเวทมนต์ที่ต่ำช้ายิ่งกว่าวิชาเล่นแร่แปรธาตุเสียอีก มันไม่มีเงินอยู่ในนั้นตั้งแต่ทีแรกแล้วทว่าดอกเบี้ยกลับงอกเงย แปลว่าเมื่อเปรียบเทียบเงินสดที่ออกสู่ตลาดกับมูลค่ารวมของใบเสร็จรับเงินแล้ว จะเกิดช่องว่างยอดเงินที่ไม่สามารถเรียกเก็บคืนมาได้ จึงต้องมีคนเสียน้ำตาให้กับตัวเลขลอยๆ ซึ่งชดใช้ไม่หวาดไม่ไหวเหล่านั้น ระบบการให้ยืมแล้วเก็บดอกเบี้ย ย่อมตามด้วยปัญหาที่มีมาตั้งแต่รากฐาน ไม่หนำซ้ำการที่ใช้เงินตราเปลี่ยนเป็นธนบัตรยังจะเร่งให้มันเกิดเร็วขึ้นด้วย ใช้ดอกเบี้ยเป็นเหยื่อล่อกอบโกยเงินจากพวกเศรษฐีมากมายแล้วนำไปลงทุน สร้างเม็ดเงินให้มหาศาลยิ่งขึ้นไปอีก ข้ามจากระดับประเทศไปสู่การแลกเปลี่ยนระดับโลก ภายใต้ฉากหน้าที่ว่าประเทศจะรับรองมูลค่าเงินตราและธนบัตรจะถูกตีพิมพ์แบบไร้ขีดจำกัด เมื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนเงินตราอันเกิดจากกำลังที่แตกต่างของแต่ละประเทศเข้าไปด้วยแล้ว ขนาดของเศรษฐกิจจะพองโตได้อีกหลายเท่า มาริอาเบลบงการตลาดด้วยการคำนวณกระทั่งจำนวนเงินตราที่ถูกตีพิมพ์ นั่นเป็นเรื่องสมมติที่แยกออกมาจากเศรษฐกิจจริงๆ ฟองสบู่ต้องแตกเข้าสักวันแน่ แม้แต่ชาติที่แล้ว มาริอาเบลยังปอกฟองสบู่ให้พองมากเท่าที่จะทำได้ แล้วเอาหนี้เสียซึ่งไม่อาจเก็บคืน ไปทิ้งยังประเทศเล็กๆอ่อนแอ ยัดเยียดความรับผิดชอบให้แก่พวกเขา เรียกได้ว่ามันเป็นสงครามกระทบยอดบัญชี ในที่สุดประเทศเล็กก็ล่มสลาย ส่วนชนชั้นมีอันจะกินกลับได้ลาภมากขึ้นกว่าเดิม แค่ผู้เสียหายกลายเป็นระดับประเทศเท่านั้น แต่เรื่องที่ทำยังคงต้องพื้นฐานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มาริอาเบลคุ้นเคยกับเทคนิคดังกล่าวเป็นอย่างดี ความจำในชาติก่อนเรียกได้ว่าเป็นทูตสวรรค์ทางด้านการเงิน ตลอดจนความโลภอันแรงกล้าในฐานะผู้นำ พลังที่ส่งผลมาถึงมาริอาเบลล้วนเกิดจาก unique skill Greed จอมละโมบทั้งสิ้น Greed คือ unique skill สายผิดบาปร้ายแรง มีต้นกำเนิดมาจากรากเหง้าความบาปของมนุษย์ หากทำรูปลักษณ์ที่ชัดเจนของอารมณ์และความปรารถนาให้เป็น unique skill พลังบาปอันมากล้น ซึ่งมีกระแสความโลภในตัวของมันเอง จะถูกจัดให้เป็น unique skill ที่พิเศษกว่าใคร ข้อเท็จจริงก็คือมาริอาเบลนั้นทรงพลังที่สุดในตระกูลลอสโซนับตั้งแต่เกิดแล้ว การครอบงำความต้องการของคน คือฤทธิเดชอย่างหนึ่งของ Greed เธอสามารถมองเห็นความโลภของผู้อื่นได้ง่าย ยิ่งใหญ่โตยิ่งคุมง่าย ไม่ว่าใครต่างก็มีความโลภด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เพียงแค่กระตุ้นความโลภของพวกเขา เธอจะสามารถควบคุมมันได้ดั่งใจปรารถนา มาริอาเบลรวบรวมพรรคพวกที่มาจากบุคคลใกล้ชิดทีละเล็กละน้อย ด้วยวิธีการเช่นนี้เอง ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เธอสำรวจโดยรอบจะมองออกว่าอารยธรรมบนโลกใบนี้นั้นช่างมีระดับต่ำตมเหลือเกิน แม้ที่นี่จะมีเศรษฐกิจการค้า ทว่าเครือข่ายเศรษฐกิจที่ว่ากลับกระจายเงินตราเป็นหน่วยเดียวกัน ปราศจากกำแพงภาษา แตกต่างกับชาติก่อนโดยสิ้นเชิง แต่อีกนัยหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ทำให้มันถือเป็นโลกที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสม แก่การจัดการทีเดียว ราวกับเป็นสวนจำลองขนาดเล็กมาแผ่อยู่ตรงหน้า ให้มาริอาเบลได้เข้าไปเที่ยวเล่นก็ไม่ปาน นั่นสินะ อย่างนี้นี่เอง แม้แต่โลกนี้ ฉันก็ยังได้ปกครองในฐานะผู้นำอยู่ดี มาริอาเบลคิดเช่นนั้น ปกครองโลกใบนี้ ความคิดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเธอ หากเติบใหญ่และได้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นเมื่อใด โลกใบนี้จะต้องตกไปอยู่ในมือของมาริอาเบลอย่างแน่นอน แต่กว่าจะถึงตอนนั้น อย่าให้คนรู้ถึงความมักใหญ่ใฝ่สูงของตัวเองมากนักจะดีกว่า มาริอาเบลผู้คิดเช่นนั้น กระทำการอย่างรอบคอบบนความไม่ประมาท เพื่อมิให้ธาตุแท้ของตนแพร่งพรายออกมา และแล้วเมื่อเธอมีอายุครบ3 ขวบ จึงได้มีโอกาสหารือกับแกรนเบล เจ้าคือมาริอาเบลหรือแกรนเบลเอ่ยถามขึ้น ใช่ค่ะ เราพบกันเป็นครั้งแรกเลยนะคะท่านปู่ มาริอาเบลตอบเช่นนั้น การทักทายที่ไม่เหมือนกับเด็กอายุ3 ขวบ เรื่องนี้เธอก็คำนวณไว้แล้วเช่นกัน แกรนเบลแตกต่างจากผู้คนทั่วไปในปราสาทสำหรับมาริอาเบลแล้ว แม้แต่กษัตริย์ผู้เป็นบิดายังเป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้น เหล่าพี่ชาย แม่นม บริวารและคนอื่นๆ มาริอาเบลได้พวกเขามาเป็นเบี้ยล่าง อยู่ภายใต้การปกครองอย่างเงียบเชียบ จากการมองขาดความโลภของพวกเขาทว่าแกนเบลกลับไม่โดนเช่นนั้น เขาพิเศษกว่าใครๆ อะไรเป็นเหตุผลที่เจ้าไม่พยายามครอบงำข้ากันเล่า แกรนเบลยิงคำถามใส่มาริอาเบล ผู้หยุดเล่นละครตบตา วาจาของเขาหาได้มีความอ่อนโยนต่อลูกหลานสายตรงไม่ มีเพียงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองเท่านั้น มาริอาเบลกระจ่างแจ้งแล้วว่าลางสังหรณ์ของตนนั้นถูกต้อง หากพยายามต้มตุ๋นแกรนเบล เธอต้องถูกสังหารในชั่วพริบตาเป็นแน่ แม้เป็นกรีดของมาริอาเบลก็ไม่อาจได้ผลกับทุกอย่าง บางครั้งยังเกิดกรณีที่ถูกต่อต้านขัดขืนเช่นกัน ถ้าทำซ้ำๆทีละเล็กละน้อย การนำแกรนเบลมาอยู่ใต้ปกครอง ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่สำเร็จ ทว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะยอมปล่อยให้เป็นเช่นนั้น มาริอาเบลลงความเห็นก่อนตัดสินใจพูดทุกสิ่งออกไปตรงๆ ถึงอย่างไรก็จำเป็นต้องมีคนร่วมมืออย่างเสียไม่ได้ เมื่อไต่ตองดูแล้วเธอจึงเห็นว่าไม่มีใครจะสามารถเป็นผู้สมคบคิดได้ดีไปกว่าแกรนเบลอีกแล้ว มาริอาเบลก็กล่าวว่า ฉันมองเห็นความโลภของคนน่ะ เห็นจริงๆ พอกระตุ้นมันฉันจะบงการคนอื่นได้ดั่งใจ แต่ว่าท่านปู่น่ะคนละเรื่องกัน ฉันสัมผัสถึงเจตนารมณ์แรงกล้าของท่าน ที่ข่มความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่เกินใครได้อย่างหมดจดงดงาม เพราะงั้นแกรนเบลก็พูดแทรกขึ้นมาว่ามองทะลุไปถึงขั้นนั้นเชียวลือแม่หนู ไม่สิมาริอาเบล เจ้าเป็นใครกันแน่ มาริอาเบลก็ตอบว่าฉันน่ะหรอ ฉันคือมาริอาเบล มาริอาเบลแห่งความละโมบยังไงล่ะ แกรนเบลก็กล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจยิ่งนักกล้าประกาศตัวอย่างเปิดเผยต่อหน้าข้าเลยงั้นเหรอ มาริอาเบลได้รับความเอ็นดูจากผู้อาวุโสแห่งตระกูลลอสโซ จากนั้นทั้งสองจึงเปิดอกสนทนา ร่วมแบ่งปันความลับที่ทั้งคู่ล่วงรู้ให้แก่กัน ด้านแกรนเบลเล่าเรื่องเหล่าจอมมารผู้ครอบงำโลก และสถานการณ์โดยรอบนานาชาติฝั่งตะวันตก ส่วนมาริอาเบลเล่าถึงภูมิปัญญาในชาติก่อน และการทำงานของ Unique Skill Greed นี่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ครั้งเดียวในชีวิตของเธอ สติปัญญาก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ร่างกายก็เป็นแค่เด็ก3 ขวบ เธอคิดว่าการอยู่ในสภาพเช่นนี้ คงยากนะที่จะไปรอดได้ด้วยตัวคนเดียว และเพื่อการนั้นมาริอาเบลต้องให้ผู้ปกครองอย่างแกรนเบลลอสโซนั้น เห็นว่าเธอมีประโยชน์ เธอตระหนักโดยสัญชาตญาณว่านี่คือการกระทำที่ดีที่สุด ซึ่งจะทำให้ตนได้เป็นผู้ปกครอง และแล้วมาริอาเบลก็ชนะเดิมพันมาริอาเบลเอ๋ย ในยามที่เกิดเหตุอันใดขึ้นกับข้า เจ้าจงสานต่อความทะเยอทะยานของข้าเสีย สิ่งที่ข้าปรารถนาคือสันติภาพของโลก เรามาสร้างโลกอันเท่าเทียมกันทั่วหน้า ภายใต้การปกครองของตระกูลลอสโซกันเถอะ แกรนเบลกล่าวเช่นนั้น ค่ะ ฉันรู้แล้ว เข้าใจแล้วล่ะท่านปู่ ฉันขอสาบานว่าจะร่วมมือกับท่านในทุกๆด้าน มาริอาเบลตอบ เช่นนี้แล้ว ทั้งสองคนจึงผูกพันกันด้วยสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจมีใครอื่นก้ำกายเข้ามา คุณปู่กับเด็กหญิง ณ เวลานี้พันธมิตรระหว่างอดีตผู้กล้ากับความละโมบได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว นับแต่นั้นมาแกรนเบลก็ใช้เวลาหลายต่อหลายปี อบรมสั่งสอนมาริอาเบล เรื่องเหล่าผู้ปกครองทั้งหลายของตระกูลลอสโซ และผู้สนับสนุนอีกนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังรวมถึงตัวตนที่แท้จริงของเทพีลูมินัสและความลับของตนเอง สถานการณ์ปัจจุบันที่เขาเคลื่อนไหวในที่ลับเพื่อรักษาตำแหน่งปรมาจารย์แห่งวันทั้ง7ตัวตนจริงของตน และความจริงที่นานาชาติฝั่งตะวันตกได้รับการปกป้องจากพลังของจอมมารลูมินัส แกรนเบลถ่ายทอดทุกสิ่งให้แก่มาริอาเบล และในปัจจุบันมาริอาเบลในวัย10 ขวบ มีตำแหน่งรองลงมาจากแกรนเบล ได้เริ่มใช้อำนาจทั้งหมดทั้งมวลในการเคลื่อนไหวต่อต้านริมุรุ และก็ขอจบตอนที่ 152 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ